ตังไปซื้อไป10 บาท
วิดีโอ
Yo,
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นคนเดินหายจากในวงนี่หว่า
what's up?
แล้วตับเยอะ
two three
ไอ้เหี้ยในวงก็คึกคืนเลย
Yo, yo, what's up? What's up?
ยังยังยัง
What's up? What's up?
ยังไม่ตื่น
What's up, yo man?
เอ้ยมานั่งรอหนูอยู่แป๊บนึง
หักหักหัก หัวปากอะ ว้าว What's up? หักหัก
หักแล้วหักแล้วหักแล้ว
<laughs>
งั้น
นี่ไปก็เหี้ยอะไรสัตว์ ถ้าทำของกูเงี้ยเอาจริงกูเผาบ้านแล้ว
ยิ่งเห็นเสื้อผ้ายิ่งหา
Yo, Yo, what's up?
พอแล้วไป
เลยแบงค์จะกลับยัง อ่า รู้เรื่องรู้เรื่อง
แป๊บนึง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 
Yo.
นั่งหลับไปก่อน เออนั่งหลับไปก่อนกลับเหี้ยอะไร